โหนี่ครับทีเด็ดเลยอันนี้
ของอย่าง อันนี้ร่วมฮวกหางดำ
นี่บ้านๆเนาะครับหัวบ้านๆแบบซ้ำมาปีทุกอย่างครับนี่
นี่ แม่นครับ
โอ้โหนี่แมงดาน้อยพ่อแม่
แมงดาน้อย
รู้สวรรค์ครับแมงเหนียวพวกแมงอีด แมงป่อเหย้าก็มี
อันนี้ก็ อันนี้เขาเอิ้นหยังก็แมงอีด
แมงอีดครับนานแล้วมันคงเป็นแมงอีด บางคนเกินแมงกล่องแขน
มันสิออดใส่ซุมนี้แหละ
โอ้ผักบ้านๆได้หลายครับวันนี้ ผักอีเลือดที่หนึ่งเลยแหละ
โอ้ยหมกนี่เป็นตาซ้อน
แต่ละมกคุ้มค่าเลย
บ่คือกันหมกแต่ละหมกบ่คือกันแล้วแต่แม่ค้าสิใส่มา
แมนเขาเจ้าตักเอาบึมๆหล่นเนาะ แต่เขาเจ้าหาว่างเนี่ยแงงเขียวใหญ่เลยเนาะพี่เนาะรุ่นเนาะเออ
หาแยง เขียวไปซ่อนเอา
แต่สารนั้นต้องแบบบอกเลยน้ำต้องขังตลอดปีครับแล้วก็บ่มีสารเคมี ถ้ามีขยะขาหญ้าพวกโอ้ปุ๋ย ตายไวๆครับผมแต่ซุ่มนี่โอ้โหสุดยอด เมืองเนี่ยเราก็มีแต่ตัวยาวๆแบบแต่น้อยหาได้ซ้ำนี่ก็บุญหัวได้นี่ย่างแบบสอนเบิดมือ มกเดียวนี่ อันนี้ใหญ่เลย
ครับ
เอาเฮงในต่อครับที่นี่
มาออดมาหมกหม้อ
อันเราเฮงในต่อครับขั้นตอนต่อไป ล่างบ่
ล้าง
เดี๋ยวพี่พีชสิล้างดอกเดี๋ยวพี่พีชเฮ็ดพี่พีชสิเอิ้นมาอีกเปลี่ยน
ล้างกันนะอ๋อ
โอเคครับผมตอนนี้เขาโชว์วัตถุดิบว่ามีอย่างไงเอาไล่กันนะพี่ที่มันแปลกที่สุด อ๋อ
มีก็นี่แหละจั่งซี้
อันนี้แมงอีดบ้านผมเอิ้นแต่ก่อนมันกัดคือจัง
เอิ้นแมงอีดแมงเหี่ยวก็
เจ็บ
กล้องแขนแมงดา
แมงดาน้อย
อันนี้แมงดาน้อย
อันนี้ก็บ่แม่นแมงอีดเด้อครับนี่เป็นคนละอย่างอีก
แมง
คนละสายพันธุ์
ระงำยาวเหรอนังสันนะเขาเอิ้นแมงตะอบไปจังซั่นหวกมีหวกอย่างนะพี่ขอโชว์หวกกันนะ
แม่น นี่ อันนี้ฮวกกบ อันนี้ฮวกกบ อันนี้ฮวกกบเราก็มีสิมีฮวกหางดำอีก
หางดำเป็นขิงขากบ่
บ่เดะฮวกหางดำฮวกอีก็ดำดำ
เขียดโมกบ่
ฮวกอึ่งฮวกซุมนี้นะนี่จั่งซี้
ครับ
ฮวกหางดำ
บอกกวนอีเอ
ขาดแต่ปูหน่อยเนาะพี่เนาะขาดแต่ปูหน่อยครับผมอันอื่นโคเบิร์ด
นี่จั่งซี้ แม่น
นี่แม่งอันนี้ก็มี
แมงดาน้อยแมงขี้เต่า
เตาครบเนาะ
แมงขี้เต่าน้อย ตัวแม่
มาครับเจอกับบ่าวเหนียหล่อๆสักหน่อยนะครับผม พี่หนุ่มนะครับผม
สวัสดีครับผม
มาหมกใส่ผักกะแยงนี่ครับถือกันอำลำนะครับผักกะแยงครับ
แอนตันเป็นล่างก่อนโอ้ทีเด็ดเลย หักรวมๆครับผม
อุ้ยโอเคได้เลย
นะครับ
ได้นะ
เมนูแบบกับแก้มขั้นรอเวลามาเบิ่งไอ้บ่าวมีวิธี แนะนำบ่าวพันธุ์พื้นเมืองนะครับผม
ครับแต่มือจากสั้นนิดนึงนะครับ
จะขยะเอากะ
มันมาดิ่นไปใส่คือฝาเบียร์เลยตัวนี้ มาดิ่นออกเนาะมีเอ็นอยู่
ครับ
โอ้นี่
โอ้ฝีมือ
สุกๆเลยครับ
ผู้ใดลวกคือพอดีเลยนี่
ผู้ได้ลวกนะครับ
เออเดี๋ยวขอ
เอาอีกลูกนึงอีกลูกนึง
เลย
พี่หนุ่มซิมเลยครับ พี่ซันซิมเลยครับผม
ครับครับครับ
ขอจิ้มเลยได้ไหม
มันมีเทคนิคบ่นี่วางมือใหม่กันนะเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้ดอกสินะ
อืม
หนูกินทั้งเปลือกให้หนูนะจะได้แข็งแรง
เปียกบ้านผมแพงเลยเปียกใส่ถุงไว้แล้วก็จะไปเฮ็ดปูนเคี่ยวหมาก
ครับเอา เตะ
เฮ็ดไงจับไปจังสิก่อนเอาลงให้มันได้เห็นบ่นี่
เออ
แล้วก็ซ่อนชิมได้อยู่ครับนี่
ครับ
แต่ว่าไก่ทันกันแล้วมือหน่อยสั่น
อืม
<laughs> ขันเลย โอเค นี่ครับบรรยากาศดีๆอาร์ตลันทุ่งก็มา
ครับสวัสดีครับผมช่อง Luk Esan ครับผม
มาซิมซิมซิม มีป่านิ่นแบบเขาซื้อเมนูอย่างนี้ครับพี่โม
อะไรนะ
ลุยสวนอยู่ครับนี่เรียกว่าลุยอันบักเน่า
เออปลานิลทอดสมุนไพร
สมุนไพรครับแล้วก็ผัดเผ็ด
จะเป็นหมูป่ามีแต่มะเขือ
แต่ตอนเขาจะผัดเผ็ดเขาจะเฉียวหนังไปเผาไฟเลยครับยางดีขูดขนยางดีเลย บ่รู้กันเรื่องเองเด้หยอก
ป่าแล้วก็ป่ามะเขือไง
อ๋อ
เอาพี่ซันชิมนะครับ โซกันดูดหอยกันนะต้องให้มีเสียงดังได้พี่ยังผ่านเอาพี่ดมลองไหมเมื่อกี้นี่ ต้องให้มีเสียงครับผม
ได้ครับ
ดังก็ยังดี
ได้ เอาหอยนี่นะ
ครับ
ไม่ใช่หนังตั้งเกินเขาจะยาก
เออดังๆพี่ กินต้องเสียงดังเลย เยี่ยม
ได้ดังใจ
สุดยอดพี่ซันเดสัว
ด้านมาสู่
โอเคมาให้อาร์ตก็ได้สัน แกะเองเลย เอาโชว์ก่อนแกะแบบอาร์ตลันทุ่งกันนะ
แต่ก็นิ้วนี่แล้วครับผม
เนาะบ้านท้องสิละ
เมียนง่ายๆดีครับ นี่
แล้วขันลวกบออกเก็บนิ้วโป้ยนอนกับปวดอยู่หันเนี่ย
เรียกหวนเบิด
จิ้มจะเก็บครับ
เล็บสี
จิ้มที่มือผิดแน่นอน
แล้ว
กินเห็นมีเสียงไหม เออ สุภาพวัยรุ่นนี้ตอนนี้มันดูดสิแรงอยู่เดี๋ยวมึงเอาพี่หมู
เจ้าเจ้า
ไม่กินพี่
อ๋อเดี๋ยวกายดูดว่านี่
ผ่านผ่าน
โอ้ตีจ่าตีจ่า
โอ้ โอเคครับผม ไอ้เบาสันเอาไอ้เบาเนี่ย เบาของแท้อยู่แล้วสาวๆเขตนี้ระวังไว้ครับนี่
มันมีหยังดอกผมมัน
อย่าฟังเสียงไอ้นู้คือกันละ
ตัวจริงเลยเหรอนี่ แสบเลยแล้วเสียงไงติดไม้ใส่ติ่มข้อเลยเหรอจังดูด
นี่ครับคุยโอ้ เริ่มจากอันนี้จักหน่อยแล้วครับ
เนี่ยต้องได้แบบพริกได้หลายเนาะ
ครับ
เจ้า
มาจะลองให้เบิ้งครับ
น้ำจิ้มเด็ดเลยครับ
ได้เธอได้อยู่
โอ้ซื่นเลย น้ำจิ้ม
เอาเลือดออกครับผมเข้า จังดูดแซ่บ
เลือดหวานดิ
โอ้หาว่า
หวานดิ
ครับมาครับผม ตัวน้ำจิ้มเอาแต่ความนัวมันใส่กับแซ่บแล้วน้ำจิ้มอร่อยครับผมมันจะติดกันมาแบบเยิ้มๆเลย
ของเถี่ยของเถี่ยของเถี่ย
ดูแต่มันยาวๆครับผมสูตรคือเสียงแซ่บเกือบสมัคร บ่ธรรมดาต้อง
พี่หมู
ต้มยำกดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หัวไม่แขก VIP เลยครับผม
ใคร
โอ้โห
แซ่บบ่แซ่บบ่
เสียงสด
ร้อน
ร้อน ไม่ได้มันเมา
นะครับนี่ที่เด็ดครับผมโอ้ยเซลมอนมาจากเชียงใหม่ครับผม
หิวครับ
อันนี้กินได้ปะนี่
ไอ้เหนียวคั่ว
กินได้ครับผมแต่ว่าโมโหว่าจะตีคอหรือว่าตีคอ
สาหร่ายนั่นน่ะสาหร่าย
โอ้ยใบโอบะมันเขาห่อเลย
ผมไม่กินแล้ว
สิลองเบิ่งเลยครับ
ไม่ผมกินข้าวมาพอแล้วเดี๋ยวผมกินแค่นี้ก็พอหวกหวก
กัดเลยสัน
หอบกิน
อ๋อหมอเอาข้าวบ่
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มเนาะ
เอาให้เขาจะกินเขาไว้เถอะ
ไม่
มันผสมวาซาบิ
นี่ที่เด็ดเขาฝนออกครับบ้านเขาคืออย่างเดียวนี่
มันก็ประมาณทุ่ม
ก็บ้านเขาบ่มีครับมันเป็นหัววาซาบิ
บอกหัวคล้ายๆสิแม่มันคือหวานนี่อย่างอย่างมันนี่แถวบ้านเขา
เอียงก่อไอ้อัน
คืออยู่ดิ
หวานเอียงอะเขาเห็นไก่ไหมหวานเอียงก่อ
เรียกของห่อตัวนั้นซุ้มนั่นนะครับนี่วาซาบิลงไปที่นี่
ที่พ่อใหญ่อันเพิ่นอันตำใส่อันน้ำผึ้งใส่มากินแล้วก็
ลองของ
เคี่ยวของห่อ
เออเคี่ยวห่อ
ตายนะหนูนะตายมึงตาย
ขึ้นตายอยู่วะ
แรงอีหลี
บอกยา
เออ
เอ๊ะเสียดายเราเรื่องที่นี่ซวงหมดเลยน้ำตาแตกเลยครับเมื่อกี้นี่รูดแบบนี้
ของแท้ตัวนี้
นั่นแหละย่ำมันย่ำง่วงนอนไหมหมายถึงว่าขับรถทางไกลเนี่ย
ให้เบาลองน้ำนิดหน่อย
เดี๋ยวผม
ต้องปลาแซลมอนใส่ผมนี้
ลองแต่นี่ก่อน
เอาแซลมอนใส่น้ำใหม่มันจังบ่
ลองเบิ่งก่อนยังอยู่จากผมเตือนที่กันเมื่อกี้
มันบ่เสียบคือยังคนไอ้อันเกียร์บอกมันเฮาดิ
เอานี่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 ด้วย
ไม่เอา
มันต้องมีปลาด้วย
แรงอีหลี
บ่นี่แหละเอาแบบนี้แหละย่ำขับรถง่วงนอน
ซวงเลย
ก็บอกนี่ดิ
นี่
เอาอะไรนะ
เออเนี่ยอย่างนี้ดีกว่า
เอา
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยววาซาบิต่อยวะนะแม่
ต้องบอกว่าสามีใส่ให้มันนะ
ใส่หรอบ่โอ้ผสมได้นี่แล้ว
สดเรียบร้อยแล้ว
ผสมลงได้นี่ให้กันแรก
เออแรงเงินกันแรงกัน
แตกพี่น้อง
นี่
บอกแล้วน่ะมันไม่เนียนกันเด้
มา
โอ้ยพอดีแล้ว
แสบๆครับที่นี่
จะซื้อไป
เอายั่วๆครับยั่วๆสดจริงครับผมสดจริงสุดยอดเลย
บ้าน
ถ้าเป็นหลอดมันไม่ได้แรงแบบนี้นะ
ครับแต่ออกมันยังเห็นมันยังหนากลัวความหมายอันซ่อนไว้ในซ่อนดำๆมันบ่เห็น
พี่ซานจะไปไหนอะ
ลวกไปลวก
เอาไปเผื่อผมด้วย
จิน4x4เลยโคตรแบบแน่นเลยไหมว้าวแซ่บมากเลย
ครับ
สุดยอด
ในการ
มันตดครับมันเลย
พอละ
แต่กันวาซาบิกับโยซูนี่มันเข้า
ล่างลวกลวกเพื่อน
ยี่ห้อดีซุ้มนี่น้ำจิ้มดี
มาตรฐานอยู่แล้วซุมนี้
มาให้อัดลองครับผม
เทใส่นี่แล้วก็ออกเลยแล้วมันจะเละ
นี่แหละแนวแก่ง่วง
สดเล่นบ่
ก็ไปกินเอ็มร้อยเอ็มยัง
ไม่
ถังขยะไปน้ำมาครับที่นี่อันละทุ่ง
น้ำตาแตก ตาแตก
เอาวาซาบิใส่ในเนื้อปลาด้วยดิ
แซ่บอีหลีแบบ
ใส่อยู่ครับผม
ใส่ครับผมต้องเด็ดเอาได้หลายคือพอไอเมื่อกี้นี่
ผมชอบซอสครับผม
อันนี้ใส่อีกเนี่ย
แกงเขา
นี่
แกงเขา
อาร์ตเคยไปกินที่บ้านแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮัทอีก
นี่ผู้สนับสนุนอาร์ตอีก
แบบนี้ครับผมจังจะถึงกันผมหลุดซ่องผมรู้สึกเลยนะโคตรโหด โอ้ซ้ำกันกับรุ่นนี่หลายกว่าผมอีก
เขาเอิ้นว่าใส่หน่อยหักหน่อยใส่หลายหักหลายแสดงว่าหักหลายใส่หลายอี
มาครับต้องใส่แข็งอีหลีเด้ ยำซะก่อน
นี่เหลือบแตกเลยครับเรา
ขาดต้นในขนาดไหนครับช่วงนี้ฮันแบนดอกเล็กน้อยเล็กน้อย อีก5 วิ 1 2 3 4 5โอเค
น้ำตาแตกแล้ว น้ำตาแตกเลย
โอ้ทนได้เสยเนาะ เตือนไอโดดเลยแล้วเมื่อกี้นี่
ว่า
มันต้องแก้
ขืนแห้งอีกบุ๊บเลยเลย
มันต้องแก้เดียวมันต้องแก้จริง
คนที่เป็นหวัดเป็นยังไง
มันต้องแก้ฮึบเลยฮึบฮึบ
ที่พี่ดมได้เอาที่พี่ดมได้
อ้าวฮึบฮึบ
แล้วก่อน ตอนแสบอีหลีเนาะมันหวานเนื้อปลาแบบสด
น้ำตาแตกแล้วเราพี่น้อง
เอาไปข้างล่างวะนี่
ใส่ไปซิมัน ออกก่อน
พี่สั้นหนีเลยพี่สั้นดัน
โอ้น้ำตาไหลอยู่เลยครับ
ว้า
โอ้เดี๋ยวผมจะไปแกล้งทีมงานผมอยู่เดี๋ยวซื้อไปทีมงานกินด้วยกันแล้ว
เอา พี่นุ่มครับ โอ้แมน
พี่ไม่กิน
เอาไม่กินบ่
พี่ไม่กินดิบเดี๋ยวรอพี่ซันมาก่อนเดี๋ยวก็จะ
โอ้โหจากความแสบแล้วนี่ แล้วรสชาติเป็นไงรสชาติมัน เนาะ
ก็คือ
เกรดดีเลยแมนซอสที่ดี
แต่ว่า
ทีมงาน
ซอสเขาเจ้าเห็นมาแบบมันเข้ากันพอนะ
ฝีมือฝีมือ
คือใส่พอดีกินครับผมใส่หลายมันก็สิ
แต่ขาดพวกเขาจะได้แบบ ผักเย็นๆเนาะพวกเส้เท้าหวานๆไว้
อันนี้พี่ กินกับนี่นะเพราะว่าพี่ไม่กินนี้พี่ใส่ได้
ปลาทอดตอใส่วาซาบิครับผม
ใช่พี่มัน ชอบ
เคยกินแล้ว
ใส่อีก
เนี่ยฝึกมากับมือ
เอาซอสไหมนี่มีซอส
ซอสไม่เท่าไหร่ตรงนี้
ว่าแต่พี่เคยกินแล้วต้อง
อันนี้ฝึกมากับมือแล้วไม่เป็นไรตอนแรกก็เหมือนกันจะตายเหมือนกันตอนแรกอะ
บอโกงกันมันต้องป่าดิบเขามันต้องอยู่ออกเต็มผมว่า
ออกอยู่
บอออกกันเท่าอื่นน่ะ
หายใจ
เก๊กเลย
เราต้องหายใจด้วย
ผมกินกับหอยครับผม
เออ
นั่นมาแปลกๆแล้วที่
ครับ
ยังแซ่บแล้วซอสแซ่บอีหลีครับผม
กับไปนี่
แต่พอญี่ปุ่นเบิดประเทศเขาอยู่เด็เนาะกินสองอย่างนี่ อยากเผ็ดก็ใส่วาซาบิอยากนัวอยากเค็มก็ใส่โซยุ
ได้ครับได้ โอเคมันกันอยู่
อ๋อ
ต้องออกเนาะ
ไอ้แบบ
ว่าไอ้หายใจ เผ็ดเลย
มาแล้วเจอสายเผ็ดแล้วประเทศนี้แสดงว่าไปกินร้านนั้นจังสีดูได้พี่นี่ร้อยพี่สั้นไปกินดูได้นี่
ตอบก็ได้พี่ตอบเพียงมันจะเก็บมี
เกมเลยแล้วนี่ ฝ่าวเกิน
กินไปไล่ก็ฟาดเก่าครับผมกิน
เอาเลยครับเฮ้ย
หนึ่งสอง
เอาไปที่ทนก่อน บ่าวอีสานกับบ่าวเหนือ
โอ้นี่บ่ขึ้นครับบ่ขึ้น
บ่ใส่หน่อยโหดเลยเปิดไปโดนมันเหยวะนี่
ออม
เดินไปเอาน้ำ
นะครับออมหวกครับผม อันนี้คือแบบ ยังเป็นแบบเมนูรวมนะครับนี่เป็นออมหวกธรรมดาที่ผมซิมกันครับ
ไปหลังบ้านคุณไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเลย
นะครับผม
เมนูอีสานตอนรับกินกับข้าวเจ้าครับผม
นี่ครับคนเหนือประทับใจฮวกอีสานนะครับนี่สุดยอดเลยครับผมแซ่บครับ
ชอบมากเลยครับ
สุดยอดผมบอกเลยเมนู
แดกเน้นๆนะครับแดกเน้น
จางเรียกว่าเมียตัวลวก
กินกับข้าวเจ้าให้เข้ากันครับบอกเลยสุดยอดออมหวก
เราไปกินเราไปกินปลาซาบีลวกอย่าง
ฝีมือพิพิธครับผม มัดกล้าไหมใส่นี่
มาทำให้ไปหาปลา
กินเบียร์
เอาผู้สาวฝ่ายอยู่
ชิวมันมีผู้สาวมีแต่หมดเลย
หวานครับหวาน นี่ปูเด็ดเลยเกิดเมนูยังครับนี่
ออมหวก
ครบทุกอย่างครับผม
อูหัวครับ
อูหวกนะครับเนาะอันนี้เดี๋ยวฉันที่แรกที่พี่นุ่มซิมไปก่อน
ไปฝากตา
อันนี้เป็นหวกอันนี้มันเป็นผสมทั้งแม่อีทั้ง
โอ้อันนี้เป็นหวกที่ซื้อครับน้ำตลาดโอเคแต่อันนี้เป็นหวกแบบรวม
ทุ่งหน้า
ที่ทายกันไปมีครบทุกอย่าง จัดเลยครับ จะบานชิมก่อนเลยพี่ซัน
เขามาเขามาเขามา เขามาเลยเขามา
หอนๆนะครับโอ้โห
โอ้ย
เขาหอนมันหอนพี่หอน
ปกติจะกินของหวานนี่กินของเย็นนี่ครับผมเสียงดังไง
นี่น้ำสดออกไส้ลูกโดดป่ะพี่ มันต้องมีแตกโป๊ะแบบ คือสิมันสินัวแบบ ผู้ใดเสียแม่นบอกสวัสดีครับถ่ายคลิปอยู่
นี่ผมจีบกินมกหวกอูหวกกินข้าวเจ้าครับผม
แห้งมีแห้งทองดีเลยเนาะมันดินุ่มนวลในท้องเลยข้าวเจ้าเนี่ย
โอ้มีหอดแมงกันตัวยังนี่ไหมครับ
เลย
นี่ครับตัวยาวแมงดาพร้อม
แม่อีแมงดาหน่อย
กัดมือมันซีดออกบ่ได้เลยมันตอดขึ้นจังกัน อู้แมงดาก็มากครับผม
แมงละง่ำพร้อม
มันที่ตอดขึ้นจะกอเปลี่ยนเลยดิบ้านเขาแมงงอดเนาะ แมงงอดน้ำเขาเอิ้นบ้านผมครับเจอแมงงอดน้ำเนี่ยมันตอดปากกึ๊บ
สุดยอดเลยครับ อูหวกสูตรพี่สั้น
ผงชูรสอะไรบ่
น้ำปลาแดกครับผม
โอ้โหน้ำปลาแดก
น้ำดำปลาแดก
เดี๋ยวซิมนั่นสิครับอันนี้กัดนี่เบิ่งแน่นี่
โอ้ในการ
ให้คอแล้วที่นี่ เป็นบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับนานๆเจอกัน
ครับ ในการ
อันนี้พาไปร้องของนอกอยู่
อืม
ไอ้ยัง รวดมาเดี๋ยวซิมจะเข้านะครับผมนี่เขาต้องกินแบบนี้บ้านเฮานะแต่แบบนั้นแซ่บดีครับผมก็ชอบแบบข้าวเจ้า แต่เอาขอแบบแมงรวมแบบบ้านๆเท่ากันครับ
เหมือนแมงอี
อีสั้นบ่ใส่อันพริกโดดๆให้เลย
มันอาจสิอยู่ข้างแต่กันนี่เดโน่
โอ้ยเนี่ย
โอ้มีอยู่ครับผม แมงอีของแถมต้องอันนี้นี่เอามาอีกครับมาอีก
นี่เด
ขึ้นมาเลยครับ
สาย จวด
อะไรก็ลูกโดดเลย
อุ้ย เอามาอีกก็ได้ครับผม ผักกระแงง
นี่แหละหอมนัว น้ำปลาแดก
เดี๋ยวไปดูดิเห็นอย่างสินี่มันจะแบบ หรือออมหนูแซ่บๆมันเปลี่ยนเสียไปเลยครับมันหลายอย่างเนาะมันแบบมันกินบ่หยุดนะครับ
ทุกอย่าง
มันลงโตไหม
ที่ค่ะ
แซ่บ
ไม่อี
มันคือเมนูนี่มันต้องรสชาติแบบนี้ออกมาแบบนี้นะครับทั้งสี่ละ
จังซี่
มันเลยสุดยอดเอาคำนะครับคำนี้
นี่ครับ
แม่นละงำแม่นละงำยาว
นี่แหละนี่แหละน่าแซ่บตัว
โอ้ย
บ่ได้หลายปีเด้บ่ได้กินอันแม่งอัน
โอ้ยอันนี้มันพันไหนนี่พี่นี่ หยอกหยอกกับผมมาแต่มันอีกได้หลายแต่มันมันกับผมบอกเลย แม่งกล่องแขนเนอะมันกัดมือเขาปกคือผมวานแหละสกอร์เปียนน้ำ
หากิน
เออเลย
หากินยากผมเด้บ่ได้กินง่ายๆเด้
ตาม นี่ครับผม
เอาพ่อเด้อหน้าถุง
โอ้หากินยากเด้อนี่แบบนี้นี่
เอาครับที่คุยกันไปเมื่อกี้นี้
คุยกันวางไง
แต่ว่าน้องว่ามันหากินยากมากเลย
ดีครับ
นี่เด็กน้อยรุ่นใหม่ยังกินเป็นครับแล้วเขาจะ
โอเคยังเฮ้ย
ต้องแบบนี้แหละ
เสียบ
มักเคียสีม่วงว่านั่น มักดากก็นี่
ว่า
โอเค
ของปวดเลย
โอเคครับผมแซ่บมากเลยนี่ หยุดมาอยู่อีหลี
หยุดบ่อยู่เลยพี่น้อง
อาด้วยกัน หอมปลาร้า
โอเคเนาะแต่ฝีมือเห็ดต้องยอมรับอีหลี
โอ้ ครับโดนๆได้มาเรียนน้ำ Luk Esan โดนเทื่อครับผมถึงได้เห็น
เนาะหน้าตาคือผู้ใหญ่บ้านผู้กำนันไปจังซั่นเนาะ
อนาคตอนาคตอนาคต
หน้าตาโง่เฮงเดี๋ยวได้อีหลี
แล้วเริ่มบวมแล้วครับเริ่มบวมเหล่าเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับโอเคครับขอบคุณพี่สั้นได้หลายแล้วมื้อนี้
ครับ
ไปครับ